ราศีกรกฎนะครับ ดาวใหญ่ย้ายนะคะ พร้อมกันในเดือนพฤษภานะครับทุกคน จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครที่รู้ลัคนานะครับ ฟังที่ลัคนาไปก่อน เอาฟังที่ลัคนาไปเลย <laughs> ไม่ใช่ไปก่อน ไปเลยนะครับ และนะครับ ถ้าใครอยากรู้ดวงแบบเต็มแบบลึกๆชัดๆนะครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ เพราะดูดวงกับอาจารย์ทำไมครับ ไม่มีพิธีกรรมอยู่แล้วนะครับ และทำไมครับ รู้ดวงก่อนดีกว่ารู้ทีหลังแน่นอนครับทุกคน สำหรับนะครับชาวกรกฎนะอาจารย์ต้องบอกอย่างอาจารย์เคยพูดมาก่อนอันนี้เยอะแล้วใช่ไหมว่า มีใครเคยฟังบ้างครับว่ากรกฎนะ เดี๋ยวดาวพฤหัสนะครับจะเข้าสู่จุดวินาศนะ ต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับ ถึงจุดนี้ต้องระวังรอบคอบจริงๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ ในตำแหน่งดาวเนี้ยนะครับ อาจจะอยู่แวบหนึ่ง คือปีนี้นะ ดาวมันขึ้นเขาเรียกว่ามันเดินผิดปกติค่อนข้างเยอะ อยู่นานเดินเร็วมั่งแช่มั่งอะไรอย่างเงี้ย จังหวะตอนนี้พฤหัสนะครับ ก็เดี๋ยวจะขยับเหมือนกันในช่วงประมาณวันที่สองตุลา คือเดินขึ้นเดินลงอะนะนะครับ แต่ว่าเอาตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเสียหายเนี่ย ถ้ามันดีแล้วคุณเสียหายไปแล้ว คุณต้องมานั่งแก้อยู่เสียเวลาเนี่ย มันก็อาจจะมาทำให้แบบไม่ส่งผลดีไม่ได้แบบจริงๆ ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ คราวนี้ในจังหวะของกรกฎเนี่ยนะครับ หนึ่งเลยที่ต้องเตรียมดูก็คือว่าเรื่องของการทำงานที่ต้องมีเอกสารที่เยอะ นะครับ ในการดีลงานที่เราต้องเจอคนเยอะเนี่ยต้องรอบคอบที่สุด แล้วที่สำคัญเลยนะครับ สำหรับชาวกรกฎ อันนี้คืออาจารย์ดูภาพรวมก่อนนะครับ ไม่ได้เจาะดวงใครนะนะครับ ไม่ได้เจาะดวงใครนะ เพราะทุกคนนะครับ แตกต่างพื้นฐานดวงนะแตกต่างกันหมดเลยจากเวลาเกิดนะครับ ทุกคนไม่มีใครที่จะพื้นฐานเหมือนกันสักคนนะครับ อยู่ที่เวลาเกิดนะครับ ทุกคนถ้ามีโอกาสมาคุยกันได้ จองคิวได้นะครับ ทางแชทนะครับ ติดต่ออาจารย์ในทุกช่องทางที่คุณชมอยู่ได้เลยครับผม หรือว่าที่เราติดต่อกันได้นะจ๊ะ สำหรับอาจารย์อุ้มฟันดวงเสิร์ชได้เลยครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ต้องอาจารย์ต้องเตือนเลยนะ ตรงนี้คือเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าจังหวะของดาวราหูนะคะ เป็นเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกรกฎเนี่ย จะมาทับแล้วเป็นเกษตรบดีเลย เป็นเรื่องของมรณะพอดีเลย ก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ หรือก็อาจจะมี อ่า ถ้าอาจารย์มองก็คือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศ อ่า ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะ ใครที่กำลังว่าเออรู้อยากจะมีการเดินทางต่างประเทศตอนไหน จัดได้เลยครับผมนะครับ เดินทางต่างประเทศนะครับ หรือต้องเขาเรียกว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิถีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ แบบ วินาศน่ะก็คืออาจจะต้องมีเหตุจำเป็นน่ะ แล้วก็มรณะเนี่ยคือต้องมีเหตุจำเป็นหรือว่าโดนบีบ นะครับ หรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะครับ อาจจะต้องมีการเดินทางที่มากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าดาว เอ่อ เสาร์เนี่ยนะครับไปอยู่ในตำแหน่งสุภะ คืออาจจะไม่ได้อยากไปแต่ต้องไป อาจจะไม่ได้อยากทำแต่ต้องทำ แต่ก็คือมองดูแล้วว่าเออมันมีโอกาสจะคุ้มไหม ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ สำหรับชาวกรกฎนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าช่วงจังหวะแบบเวลาแบบนี้นะครับ ถ้าเราวางแผนได้ดีที่สุดเท่าไหร่ได้ยิ่งดี แล้วยังไงล่ะ คือเราก็ต้องมารู้ดวงตัวเองก่อนไง ดวงเรานะครับ ไม่โกหก แล้วก็ตอบคำถามให้ดีที่สุดนะครับ แล้วของอาจารย์เนี่ยอายุแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกัน อายุปัจจุบันของคุณรอบนี้เป็นยังไงนะครับ คราวนี้แล้วแต่เกณฑ์แต่ละเดือนที่อาจารย์จะบอกก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เรารู้ดวงแบบลึกๆจริงๆชัดๆเนี่ย อันนี้จะช่วยคุณได้จริงๆที่สุดเลยสำหรับชาวกรกฎนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือ พฤหัสเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้นนะครับ แล้วมันไปตกช่องเสียเนี่ย คืออะไร คุณวางแผนแหละ แล้วสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ มันอาจจะช้าหรืออาจจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับ อย่าเครียด อย่าเครียด เพราะว่าชาวกรกฎเนี่ย คือตั้งใจทำมันต้องทำให้ได้อยู่แล้ว จริงไหมคะ ถ้าเกิดวางแล้วเนี่ย กรกฎจะทำอะไรศึกษามาแล้วจะต้องพยายามเอาให้ได้ แล้วมันเครียด แล้วคราวนี้มันสำคัญเลยคือดาวราหูไง เป็นช่วงสุขภาพไง คราวนี้แหละมันจะทำให้สุขภาพของคุณอะจากที่เราคิดว่า โอ้โห เราเนี่ยแหละคือซุปเปอร์ แข็งแกร่งนะครับ คราวนี้มันจะป่วยได้หรือว่ามันจะท้อแท้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่างๆ สิ่งต่างๆนะครับอาจารย์แนะนำเลยนะคะว่าวางแผนให้ดีทุกคน เพราะอะไรจริงๆ ถ้าใครที่อายุมากขึ้นนะเนาะ อย่าง สี่สิบ บวกแบบอาจารย์ขึ้นไปเนี่ย อาจารย์บอกเลยนะคะว่าชีวิตเนี่ยไม่วางแผนเนี่ยไม่ได้ครับผมตาย ขออนุญาตนะครับ คืออะไร คือมันทำให้ชีวิตเราเนี่ย มันเหนื่อย ใช้คำนี้แล้วกัน มันเหนื่อย มันเหนื่อย คือแบบมันทำให้เออไอสิ่งที่เราคิดเนี่ย ถ้าเรายิ่งไม่วางแผนนะ ไม่วางแผนอะไรเลย คือปล่อยให้มันเป็น แล้วพอเราผิดพลาดอะไรไปแล้วเดี๋ยวกลับไปแก้ เดี๋ยวกลับ ยิ่งอายุมากขึ้นนะคุณกลับไปแก้สิ่งนั้นไม่ได้ ไม่ได้มากๆ คือหนึ่งเลยบางทีโอกาสก็ไม่ได้แล้ว โอกาสก็ไม่มีแล้ว เงินทุนก็ไม่มีแล้ว โดนหลอกโดนโกงไปแล้ว กำลังใจก็ไม่มีอีกคราวนี้ มันยิ่งท้อมาทุกคนแบบนี้ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณรู้ก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆเนี่ย อันนี้มันช่วยชีวิตคุณได้จริงๆ คือเราต้องวางแผนทุกคน เราจะไปหวังเอาดาบหน้าหรือน้ำบ่อหน้าเนี่ย บางคนหวังมานานอะไรมานานมันก็ไม่ได้จริงไหมนะครับ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่ายังไงก็ตามกรกฎขอเรื่องสุขภาพมาอันดับหนึ่งก่อนนะนะครับ ถ้ามีโอกาสมาคุยกันกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ